เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาจัด tier list กันแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าขึ้นซีซั่นใหม่ แล้วก็ได้ตัวละคร Ultra ล่าสุดมาแล้วนะครับ แน่นอนว่า meta ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งใหญ่แน่นอนนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ Dragon Ball Legends มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับทุกคนคือ Ultra มันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นตัวที่จะ set meta พอสมควรนะครับ พอ Ultra มาทีนึงทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงกับตาลปัตรกันหมดเลยนะครับ ก็ไปเริ่มดูกันก่อนนะครับที่กฎการจัด rank นะฮะอย่างแรกที่สุดก็คือตัวละครทุกตัวตัดสินกันที่ระดับ 7 ดาวขึ้นไปเหมือนเคยนะครับ stat กับ CBT จุดนั้นจะสมบูรณ์ที่สุดนะฮะแล้วข้อที่ 2 ก็คือตัวละครทั้งหมดเนี่ยฮะต้องอยู่ในทีมที่เหมาะสมนะครับรวมถึง Equipment เนี่ยต้องถูกต้องด้วยนะครับแล้วข้อที่ 3 ก็คือ tier list นี้นะครับจัดโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมในการ PVP ตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งนะครับส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็น tier list นี้นะฮะเป็นของ meta ปัจจุบันนะครับซึ่งตรงกับที่ผมทำวันนี้ก็คือวันที่ 11 มีนาคมนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าอันดับเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับตัวละครที่ไม่ได้ติดไม่ได้แปลว่าไม่เก่งเสมอไป แต่อาจจะแค่ไม่เหมาะกับ meta นี้เท่านั้นเองนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับที่อันดับที่ 10นะครับในอันดับ 10เนี่ยทุกคนเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบอันดับเนี่ย พอสมควรเลยทุกคนก็ผมให้เป็นตัวละครนี้นะครับ God Goku นะฮะถามว่าทำไม God Goku ถึงตกมาจุดนี้ทุกคนทั้งที่ก็เป็นสีเขียวใช่ไหมในจุดนี้ meta เนี้ยน่าจะสีเขียวน่าจะมีประโยชน์ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าผมคิดว่า God Goku เนี่ยจุดที่เห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยนะครับทุกคนคือเรื่อง damage นะครับผมว่า damage เนี่ยเริ่มน้อยลงไปพอสมควรเนื่องจากแน่นอนเพราะไม่ติด feature แล้วด้วยนะทุกคนนะพอมันตกจาก feature อะไรต่างๆเนี่ยเรื่อง damage โดยเฉพาะตัวที่มันเริ่มเก่ามาแล้วเนี่ย damage มันก็จะหายไปพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวละครอย่าง God Goku ที่ถึงแม้ว่าได้ Equipment เฉพาะตัวของเขาไปที่ทำให้เขาเก่งขึ้นมามากๆเนี่ยนะครับแต่ damage เนี่ยก็เริ่มไม่เยอะแล้วนะครับแล้วเรื่องของ Endurance ที่มี Cancel Buff จุดนี้เราก็มีตัวละครที่มีการ Cancel Endurance แบบ cancel ไม่ได้นะครับก็คือเซลล์ตัวใหม่ใช่ไหมก็ไอ endurance ทั้งหมดของเขาอะนะครับมันก็เริ่มทำงานได้ไม่ดีพอแล้วนะครับดังนั้นการเอาตัวรอดเนี่ยก็เลยไม่ได้ดีเท่า meta ก่อนหน้านี้นะครับก็เลยไปอยู่ที่อันดับ 10 นั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยในอันดับที่ 9 ก็จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าตัวละครเนี่ยคืออยู่ใน tier list มานานแล้วนะครับทุกคนแต่จุดนี้คือตกลงมาน่าจะต่ำที่สุดเท่าที่เขาเคยอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเบจิโต้ที่แปลงร่างเป็นเบจิโต้บลูนั่นเองนะครับถามว่าจุดนี้ตัวละครนี้ยังเก่งอยู่ไหมคำตอบคือเก่งมากๆอยู่นะครับทุกคนแต่ว่า คือที่ว่าเก่งเนี่ย คือจะเป็นเรื่องศักยภาพในการ combo ของเขาโดยรวมนะครับทุกคนยังเป็นตัวที่ combo ได้ ยาวมากๆตัวหนึ่งเลยแหละนะครับทุกคนแต่จะติดปัญหาตรงแน่นอนที่เขาเจอตัวแก้ทางอย่างบิสโกฮังใช่ไหมทุกคนบิสโกฮังเนี่ยจะมีการเพิ่ม cost ที่ทำให้คือ เบจิโต้เนี่ยไม่ได้มีกันเรื่องการเพิ่ม cost นะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยไม่นาน combo ใส่บีทไม่นานก็จะจบ combo แหละนะครับถึงแม้ว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดมันเป็นกรณีพิเศษที่ได้จั่วได้การ์ดเขียวหรือเกรดเต็มหรืออะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมทุกคนอันนั้นอาจจะหยุด combo ไม่ได้เสมอไปแต่โดยรวมเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ combo ได้ยาวเหยียดเหมือนตอนที่ออกมาช่วง Legend Phase แล้วนะครับเขาเรียกว่าอะไร value ของตัวละครเนี้ยตกลงมามากพอสมควรเลยนะครับทุกคนเพราะนั่นคือจุดเด่นที่สุดแล้วสำหรับตัวละครนี้เนาะต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่น่าจะช็อกมากๆนะครับว่าทำไมถึงตกมาอยู่ลำดับนี้นะครับนั่นก็คือ Ultra Majin Vegeta นั่นเองนะครับผมให้เป็นอันดับ 8 ถามว่าทำไม UMV ถึงตกมาขนาดนี้ทุกคนคือประเด็นแน่นอนหลักๆเนี่ยเพราะการมาของ Ultra Perfect Cell เลยนะครับตัวละครนี้เรียกได้ว่า น่าจะเป็นตัวแก้ทางมาจินเบจิต้าได้ดีในระดับหนึ่งนะครับจุดที่ มาจินเบจิต้าเก่งที่สุดคืออะไรทุกคนคือแน่นอนคือจุดที่เขามีเกจเคาน์เตอร์ถูกไหมเกจเคาน์เตอร์ที่สามารถเคาน์เตอร์การ์ดเหลืองได้แล้วก็ chain การ์ดฟ้าต่อเนี่ยนะครับเป็นจุดขายไม่พอก็จะมีเรื่อง ulti ที่ no switching การ์ดเขียว AOE นะครับพวกนี้มันยังดีมากๆอยู่แหละนะครับแต่ประเด็นคือแน่นอนว่าถ้าเจอตัวละครที่เป็นตัวสีแดงที่แรงมากๆอย่างเซลเนี่ย การทน damage ของเขาเนี่ยก็จะแทบไม่ค่อยไหวแล้วนะครับถ้าไม่มีเกจเนี่ย ตั้งแต่แรกและโดนเซลเริ่มนะทุกคนบอกเลยมีสิทธิ์ตายก่อนที่เกจจะมาแน่นอนนะครับก็อันตรายมากๆที่จะใช้ในจุดนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นดีๆนะครับควบคุมเรื่องเกจดีๆเนี่ยก็ยังหยุดเซลได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนเวลาที่คือเซลมันเป็นตัวที่ใช้การ์ดเหลืองนะทุกคนมันถือการ์ดเหลือง2ใบดังนั้นเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาลงใช้การ์ดเหลืองใส่มาจินเบต้าแล้วก็จะโดนหยุด combo ใช่ไหมก็สมควรแล้วแหละนะครับสมควรถึงเวลาแล้วนะฮะเพราะนี่ก็ ออกมาได้ตั้งแต่เดือนตุลาแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็ปาเข้าไป5เดือนแล้วนะครับจะตกจาก meta มันก็สมควรมากๆแล้วนะครับเทียบกับ UG4 ผมที่แบบโดนตก meta มาอย่างรวดเร็วใช่ไหมทุกคนคือนี่คือมาจินเบจิต้าอยู่มาได้ยาวแล้วนะครับแต่ถามว่าใช้ไม่ได้เลยไหมไม่ใช่ทุกคนมันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่เหมือนเคยนะครับโอเคไปต่อที่อันดับต่อไปนะครับอาจจะพูดถึงเรื่อง UMV นานนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันตกอันดับเยอะเนาะนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเข้าออก meta เป็นเรื่องปกติทุกคนนั่นก็คือ Ultra Super Saiyan 2 Gohan นะครับก็จุดดึงที่ตัวละครนี้แน่นอนว่ามีการกลับเข้ามาใน top 10 เนี่ยทุกคนเป็นเพราะว่า1เลยคือเขามีเรื่องของ Armor Break นะครับ การ์ด Armor Break คือแน่นอนว่าเซลก็มีถูกไหมทุกคนแต่ว่าเทียบตัวนี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า โกฮังเนี่ยมีการ์ด Armor Break 2 ใบนะครับถือไว้ 2 ใบเลยในขณะที่เซลนะถือแค่ใบเดียวนะครับแล้วจุดเด่นอีกอย่างหลังจากที่มันเปลี่ยน Battle Version มาเป็น 2.7 เนี่ยทุกคนคือการ์ดเขียวเนี่ยมีอานุภาพสูงขึ้นไม่ใช่การ์ดเขียวทั่วไปการ์ดเขียว OE เนี่ยนะครับทุกคนมันมีอานุภาพสูงขึ้นมากๆโดยเฉพาะของ Super Saiyan 2 โกฮังที่มันเป็นการ์ดเขียวแบบพิเศษใช่ไหมทุกคนที่เป็นแอนิเมชันแบบสั้นนะครับอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมทุกคนคือแอนิเมชันสั้นเนี่ยมันก็คือพอเราใช้การ์ดเขียวสมมติว่าศัตรูแบบ ยิงการ์ดมาช้าหน่อยเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะการันตีตีเราใช่ไหมไม่เหมือนการ์ดเขียว AOE อื่นๆที่แบบ คือพลาดใช้พลาดก็คือโดนแน่นอนนะครับก็โกฮังก็ยังโกงในจุดนั้น แถมยังเป็นตัวละคร Last Man Standing ที่โหดมากๆเหมือนเคยนะครับไม่เป็นตัวที่ ควรรีบจัดการก่อนนะครับแต่ว่าในจุดนี้นั่นแหละนะครับก็จะเรื่องเซลล์การเข้ามาของเซลล์เนี่ยก็จะทำให้ แก้ทางตัวนี้ได้ดีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรียกได้ว่าเซลล์เป็นตัวแก้ทางตัวนี้โดยเฉพาะเลยแหละนะครับถ้าพูดกันตามตรงเนาะอ่ะไปต่อกันที่อันดับ 6 กันเลยนะครับในเมื่อ meta เนี่ยทุกคนตัวสีแดงอ่ะมันคุม meta ใช่ไหมทุกคนมันไม่เชิงกับคุม meta แต่มีตัวสีแดงที่เก่งมากๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครที่มันยังมีภาษีดีมากๆก็คือจะเป็นตัวสีฟ้าต่างๆนะครับที่เราเห็นได้ก็หนึ่งในนั้นก็คือ Ultra ที่น่าจะออกแบบมาได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือ Ultra Teres นั่นเองนะครับเป็นตัวสีฟ้าที่แทงดีมากๆนะครับและจะพูดกันตามตรงเนี่ยก็คือเป็นตัวที่รับมือเซลล์ได้ค่อนข้างดีนะครับการรับ damage เนี่ยตัวละครนี้น่าจะรับ damage ได้ดีที่สุดแล้วนะครับในฐานะตัวสีฟ้าเนาะนะฮะแต่ถามว่าจุดอ่อนของเขาในตอนนี้นะครับทุกคนคือมันก็จะเป็นเรื่องของการที่มัน ไม่สามารถหยุด combo อะไรศัตรูได้นะครับก็จะเป็นค่อนข้างจะรับ damage อย่างเดียวใช่ไหมทุกคนโดยภาพรวมเนาะ เพราะว่าตัวละครหลายตัวใน meta เนี่ยมันเป็นการ combo ยาวๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็เทเลสเนี่ยก็จะได้แค่ทำการรับ damage นะทุกคนเต็มที่แต่จุดเด่นก็คือแน่นอนว่ายังมี comeback นะครับ comeback เนี่ยก็เป็นอะไรที่ คือด้วยความว่า Perfect Cell เนี่ยมันมี ulti ที่แรงมากๆถูกไหมทุกคนจะแทบจะเรียกได้ว่า one hit kill นะครับ ดังนั้นเทเลสที่มี 2 ชีวิตเนี่ยก็จะใช้มารับท่า ulti เซลได้นะครับก็มีสิทธิ์รอดด้วยนะทุกคนนะถ้าเกิดเลือดเต็มและดาวสูงหน่อยเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์รอดนะครับไม่ได้ถึงขั้นกับ one hit kill เทเลสเสมอไปนะครับต่อไปเนี่ยนะครับทุกคนไม่ใช่ตัวละคร LF ไม่ใช่ตัวละคร Ultra นะครับทุกคนแต่ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนน่าจะนึกออกแล้วนะครับนั่นก็คือ Sparking Super Trunks นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครนี้ถามว่าเก่งยังไงทุกคนคือเรียกได้ว่ามันเหนือความคาดหมายมากเลยแหละนะครับว่าทำไมมันถึงเก่งได้ขนาดนี้นะฮะก็นานๆทีเนี่ย DBL มันจะปล่อยตัวละคร Sparking 1% ที่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆออกมานะครับเช่นก่อนหน้านี้ก็จะมี Evil Buu อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่า Super Trunks เนี่ยเทียบกับ Evil Buu ตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ Super Trunks ขาดลอยแน่นอนนะฮะ <laughs> Super Trunks เนี่ยคือแบบด้วยความว่าเป็นตัวละครที่ตัดคีศัตรูดีมากนะครับสลับเข้ามาเนี่ยคือแบบศัตรูหยุด combo ได้เลยแน่นอนนะครับทุกคนแล้วไม่พอเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วคือแบบ perfect ทุกอย่างนะครับทุกคนมี endurance มี ulti ที่แรงมากนะครับอยู่ในทีมที่ดีมากๆอย่างไฮบริดคุณสมบัติในการหยุด combo ของเขาเนี่ยล้ำค่ามากๆนะครับทุกคนเพราะว่า เรียกได้ว่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างหยุด combo ได้ชัวร์ที่สุดใน meta นี้แล้วนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยอันดับ 5 เนี่ยไม่เกินจริงแน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่ผมจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยทุกคนคือแน่นอนว่าไอการอัพดาวตัว Sparking เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ง่ายใช่ไหมถ้าใครมีตัวนี้นะครับไปยัดเลยนะครับยัดดาวให้สูงๆเลยนะครับทำได้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะตัวละครนี้สำคัญมากๆยิ่งดาวสูงยิ่งเก่งมากๆนะครับความถึกความอะไรเนี่ยคือจะสมบูรณ์มากๆต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า ตกอันดับมาพอสมควรเลยทุกคนแต่ว่าคือผมคิดว่าจุดนี้มันก็เป็นช่วงเปลี่ยน meta เนาะนะครับดังนั้นตัวที่ครอง meta อย่างก่อนหน้านี้อย่าง Beast Gohan เนี่ยผมว่าอยู่ที่อันดับ4นะครับถามว่าทำไมถึงตกอันดับมาใช่ไหมทุกคนเพราะว่า1เลยนะครับคือเราจะบอกได้ว่า Perfect Cell เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แก้ทางตัวสีเหลืองทั้งหลายใช่ไหมทุกคนแต่ว่าคอนเซปต์ของ Perfect Cell เนี่ยคือจะแก้ทาง Beast เป็นพิเศษนะครับถามว่าแก้ทางเป็นพิเศษยังไงก็คือ Perfect Cell เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า Cover Change เทียมกัน Cover Change เทียมคล้ายๆกับ Goku Black ตัวสีเหลืองตัวเก่าใช่ไหมทุกคนที่มันจะเป็นการติด debuff ไว้กับศัตรูนะครับซึ่งเวลาที่เราติด debuff ไว้ศัตรูเนี่ยนะครับ ศัตรูมันไม่มีทาง cancel ตรงนั้นใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเวลาที่เราใช้ ulti ตอนที่ Beast ไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยและ Beast สลับเข้ามาก็จะโดนเลยเต็มๆนะครับโดน ulti ของเซลเนี่ย Beast ไม่มีทางรอดเลยนะครับเพราะหนึ่งเลยคือ Beast เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ถึกขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวสีเหลืองด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องสืบเลยว่าถ้า Beast เข้ามารับ ulti เซลเนี่ย พังนะครับดังนั้นจุดที่แข็งแกร่งมากๆของ Beast อย่าง gauge counter ulti กับ rush ของเขาเนี่ยนะครับภาษีก็จะตกหวบเลยนะครับคือ rush เนี่ยยังกันได้นะครับทุกคนแต่ว่า ulti เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย คือแน่นอนว่าการที่มี Beast อยู่ในสนามก็จะไม่ได้ช่วยปกป้องใครจาก ulti ของเซลได้นะครับแล้วตัว Beast เองเนี่ยการเอาตัวรอดก็เริ่มแย่ลงมากๆนะครับเพราะว่า Perfect Cell เนี่ยแหละนะครับตีแรงมากๆนะครับตี Beast แรงมากๆแล้วคือมีทางเดียวที่จะหยุดได้เต็มที่ Beast นะครับคือก่อนตอนที่ Disrupt เลือด 50% เนี่ยถ้าหลังจากนั้นคือ Beast คือโดนเริ่ม combo คือจบแน่นอนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ออก feature ไปแล้วเนี่ย Beast คือแน่นอนจุดเด่นของเขาคือเรื่องของ Special Beam Cannon ใช่ไหมทุกคนที่เรียกได้ว่าเหมือน one hit kill ใช่ไหมถ้า drop combo one แล้วก็ใช้เนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครรอดเลยนะครับตอนช่วงตอนที่เขาอยู่ใน feature ใช่ไหมแต่ในจุดนี้พอหล่น feature มาแล้วทุกคนไอ้ Special Beam Cannon มันไม่ได้แรงเวอร์แบบนั้นแหละนะครับมันคือวัฏจักรของตัวที่เป็นตัว damage จ๋าแบบเนี้ยนะครับทุกคนมันจะเห็นได้ชัด ว่ามันจะ drop พอสมควรเลยเวลาหลังจากออก feature นะครับทุกคนอันนั้นก็เลยจะเหมือนช่วงชิงจุดเด่นจาก Beast ไปหลายอย่างพอสมควรนะครับ Special Beam ก็เบาลง gauge counter ก็เริ่มไม่มีประโยชน์แล้วนะครับดังนั้นอันดับก็จะตกลงมาฮวบพอสมควรนะครับมาอยู่ที่อันดับ 4 นั่นเองนะครับอันดับ 3 ผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Super Saiyan 2 Goku ที่แปลงเป็น Super Saiyan 3นะครับตัวละครเนี้ยนะครับทุกคนคือ ผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างเกลียดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคน คือมันเป็นตัวละครที่ออกแบบมาไม่มีความแฟร์กับผู้เล่นเลยนะครับ คือคอนเซปต์ของตัวละครนี้ทุกคนถามว่ามันโกงยังไง คือด้วยความที่ว่ามันไม่โดนเอฟเฟกต์ debuff ต่างๆอะทุกคนอะเช่นเพิ่ม cost ของ Beast เนี่ยก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ไม่รับลดคีไม่รับอะไรเนี่ยทุกคนมันทำให้การ combo ของมันเนี่ย มันยาวมากๆทุกคนคือเทียบกับ VB ตอนที่ออกมาคือ VB เนี่ยจะดูมีภาษีดีกว่าในเรื่องของการที่มันทะลุเรื่อง gauge counter ต่างๆ ใช่ไหม แต่เทียบกันแล้วในจุดเนี้ยพอหลังจากที่ช่วง VB มาเนี่ยคนก็จะเริ่มใช้ตัวเคาน์เตอร์น้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้ Super Saiyan 3เนี่ยเรียกได้ว่าถ้ามันเริ่ม combo แล้วฝั่งเราไม่มีตัวที่เป็นเรื่องของเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับทุกคนไม่มีพวกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น UG4 Majin Vegeta หรือ Super Saiyan 2 โกฮังเนี่ยเราแทบจะไม่มีอะไรหยุดมันได้เลยทุกคน คือมันต้อง combo ไปเรื่อยๆของมันจนกว่าการ์ดมันจะหมด ซึ่งโอกาสที่มันจะการ์ดหมดเนี่ยน้อยมากๆ ทุกคนยิ่งถ้าใครวางการ์ดมาดีๆนะครับ คือแบบ ยาวนะครับ จะจบแล้วจะจบแล้วการ์ดเขียวมาอีก คือแบบ นี่คือตัวละครที่ผมคิดว่าเขาออกแบบมาได้พังที่สุดตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็นตัวสีเขียวด้วยนะครับ สีเขียวเนี่ย perfect กับ meta นี้ยังไงนะครับทุกคน เพราะว่าแน่นอนว่า perfect cell มาเนี่ย คนก็จะเริ่มหยิบตัวสีฟ้ากลับมาแก้ทางใช่ไหมทุกคน ดังนั้นตัวสีเขียวแบบนี้ก็จะเอาไว้จัดการพวกตัวสีฟ้าเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ก็ซูเปอร์ไซย่า3โกคูนะครับ ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยมันจะแก้ตัวละครนี้ยังไงทุกคน คือมันออกแบบมาเกินไปหน่อยนะครับ คือถ้าในอนาคตเนี่ย จะมีอะไรหยุดตัวนี้ได้นะครับ ทุกคนมันต้องกลับมาเป็นเรื่องของ meta ที่มันมี gauge counter ใช้ได้อีกอะทุกคน ก็หวังว่านะครับ หวังว่า <laughs> แต่ต้องรอให้ VB มันหายไปโดยสมบูรณ์จริงๆนะครับ ทุกคนดังนั้นเนี่ย ตัว gauge counter มันถึงจะกลับมาได้อย่างสบายใจหน่อยมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็รอไปอีกหน่อยนะฮะตัวละครนี้ก็อยู่อันดับ 3 ไปเลยนะครับ ในใจผมนะ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่2นะครับทุกคนอันดับที่2เนี่ยผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าในฐานะในคนที่ไม่มีอย่างผมเนี่ยนะครับทุกคนผมรู้สึกเกลียดมันมากกว่านะ <laughs> คือชอบความเก่งมันนะครับ แต่เกลียดที่ไม่มีนะฮะทุกคนนั่นก็คือซูเปอร์ไซย่าโกฮังกับทรังส์นั่นเองนะครับ นี่คือตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งของปีนี้เลยนะครับ จนถึงตอนนี้เนาะนะครับ แน่นอนว่าเราไม่พูดถึงทั้งปีใช่ไหมทุกคน คือจนถึงจุดนี้ผมคิดว่านี่คือตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีที่สุดในปีนี้แล้วนะครับ ไม่นับตัวอย่าง ultra ต่างๆเนาะถามว่าดียังไงทุกคนหนึ่งเลย คือเป็นตัวละครที่ combo ยาวมากๆนะครับ แล้วเป็นการ combo โดยการ tag switch เนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่าตัวละครที่ combo ทั่วไปใช่ไหมทุกคน และหนึ่งเลยประเด็นที่ตัวละครนี้มาถึงจุดนี้นะครับสูงขนาดนี้คือเป็นเพราะว่าเขาเป็นตัวสีฟ้าด้วยนะครับฟ้าม่วงเนาะนะฮะซึ่งพอตายเกิดมาเป็นทางก็จะเป็นฟ้าต่อนะครับก็สีฟ้าที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์ในการรับมือ Perfect Cell ที่สุดก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้แหละนะครับทุกคนเพราะว่ามี 2 ชีวิตเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือเอาไว้รับมือพวก ulti ของเซลล์ได้อย่างดีนะครับแล้วไม่พอนะครับทุกคนตัวละครนี้การ์ดฟ้าแรงมากๆนะครับหลังจากมาเป็น Super Saiyan Trunks เนี่ยนะครับทุกคนตอนตายเกิดมาแล้วอ่ะ การ์ดฟ้าดอกเดียวตายได้เลยนะครับทุกคนแรงมากๆเซลอะไรน่ะล่วงได้นะครับทุกคนอันนี้คือตัวละครที่ออกแบบมาได้แบบสมเป็นตัวละครที่มันมีโกฮังเลยทุกคนนะฮะนี่คือตัวละครที่ เรียกได้ว่าโกงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคน damage ดี combo ยาว2ชีวิตครบถ้วนมากๆยิ่งมากับทีมไฮบริดที่แบบมีหลายชีวิตด้วยทุกคนให้นึกภาพนะทุกคนทีมที่น่ารำคาญที่สุดนะครับจุดนี้ของไฮบริดเนาะก็จะเป็นคู่นี้นะครับคู่ทั้งโกฮังนะครับเป็นซูเปอร์ทังส์แล้วก็อีกตัวจะเป็นบีสหรือเป็นซูเปอร์ไซย่า2โกฮังก็ได้นะครับอันนี้คือแบบ เหนื่อยนะครับบางทีบางคนก็เอาโกเทนคูสมาด้วยนะครับซึ่งวิธีแก้ทางพวกทีมไฮบริด ทีมเหล่านี้จริงๆอ่ะทุกคนมันมีตัวเดียวนะครับนั่นก็คือตัวละครอันดับหนึ่งของเรานั่นเองนะครับที่ผมคิดว่าหลายคนก็คงนึกออกแล้วแหละนะทุกคนมันแทบจะเป็นเรื่องที่วนเวียนอย่างเงี้ยไปตลอดแหละนะครับอันดับหนึ่งก็คือ Ultra Perfect Cell นั่นเองนะครับ จุดนี้คงไม่มีใครกังขาแล้วแหละนะครับว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมเซลถึงแก้ทางพวกไฮบริดได้ดีเนี่ยนะครับเพราะหนึ่งเลย ไฮบริดส่วนใหญ่เนี่ยจะมี Endurance นะครับ Super Saiyan 2โกฮังมีโกเทนคูสมีนะครับจะแก้ทางไม่ได้จริงๆอ่ะก็คือไอตัวอันดับ2ของเราเนี่ยแหละที่มันมี2ชีวิตใช่ไหมทุกคนงั้นเรามาพูดถึงข้อดี Perfect Cell กันก่อนนะครับเริ่มเลยอย่างแรกที่สุดเนี่ยคือเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างหาตัวเก่งยากนะครับทุกคนยากมากๆเลยแหละนะครับเพราะหลายหลายครั้งหลายทีเนี่ยการที่ตัวละครสีแดงออกมาเนี่ย มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมันจะขาดอะไรไปสักอย่างนะฮะโดยคอนเซปต์ของตัวสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนคือ เราคิดไว้ในหัวเลยนะครับมันมักจะเป็นตัว damage เสมอเป็นตัวที่ทำ damage แรงๆเสมอนะครับทุกคนดังนั้น Perfect Cell เนี่ยแน่นอนเป็นตัว damage ล้วนๆเลยนะครับตัว nuke แบบดีๆเลยนะครับเรื่องการแทงการเอาตัวรอดเนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติเด่นของเขาเลยนะครับทุกคนก็ จุดเด่นแน่นอนนะครับทุกคนคือ ulti ที่ one hit kill แทบจะทุกตัวในจุดนี้เนาะทุกคนเนาะก็ เรียกได้ว่าไว้ใจได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เอาชนะ Beast ได้ดีมากๆนะครับเอาไว้แก้ทางมาจินเบจิต้าได้ในระดับหนึ่งไม่เรียกว่าแก้ทางหรอกแต่เรียกว่าพอชนะธาตุแล้วก็ตีแรงเนี่ยแหละนะครับก็เลยทำให้แบบ ผลักพวกมาจินเบจิต้ากับ Beast ลงมาได้ถึงขนาดนี้นะครับทุกคนคือก่อนหน้านี้คือ2ตัวนี้คืออันดับ1อันดับ2ใช่ไหมก็ล่วงกันมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าการมาของ Perfect Cell นะครับ ulti แรงมากไม่พอมีเรื่องของ การทะลุ Endurance ตลอดนี่แหละนะครับที่ผมบอกไปเนาะคือด้วยความว่าเป็นตัวละครที่เป็นแค่เป็นตัวสีแดงเนี่ยนะครับทุกคนก็แทบจะทำให้เขาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับและด้วยความแรงของมันเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าก็ไม่ต้องสืบหรอกนะครับว่าจะอยู่อันดับหนึ่งก็ไม่แปลกใช่ไหมแต่ ถ้าจะถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมเนี่ยทุกคนแน่นอนว่าทุกตัวมันต้องมีข้อเสียหมดใช่ไหมถ้าไม่ใช่ตัวโกฮังใช่ไหมทุกคน ก็เซลก็จะมีจุดอ่อนเรื่องที่ความเปราะแหละนะครับทุกคนอาจจะแท้งอะไรได้มากมากไม่ได้นะครับ Disrupt เนี่ยก็ไม่ได้ perfect นะครับ Disrupt ที่ 50%เนี่ยแค่ผนึกการ์ดแดงกับการ์ดเหลืองนะครับตราบใดที่ศัตรูยังมีการ์ดเขียวอยู่ก็เขาอาจจะ combo ต่อได้นะครับ แต่ก็มี Endurance เข้ามาช่วยปกป้องตัวเองนิดนึงนะครับแต่ประเด็นคือเซลเนี่ยมันแก้ทางกันเองนะครับทุกคนคือเซลมันมีเรื่องทะลุ Endurance ตลอดใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอศัตรูเป็นเซลเหมือนกันแล้วเราโดนเซลตัวนั้นเริ่ม combo Disrupt เราใช้ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ Endurance เราก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องระวังกันในจุดนี้ด้วยนะครับตัวละครที่ Ultra ที่มันออกแบบมาแก้ทางกันเองมันก็เยอะเนาะทุกคนเนาะอย่างบีสมันก็ดูจะแก้ทางกันเองหน่อยๆนะครับแต่ไม่เท่าเซลหรอกนะครับผมรู้สึกว่าเซลเนี่ยแก้ทางกันเองมากๆพอสมควรเลยนะครับแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการหาทีมให้กับเซลเนี่ยนะครับทีมค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับเพราะด้วยความว่าหนึ่งเลยทีมของเขาเองอ่ะที่ CBT ตรงนะทุกคน Powerful Opponent กับAndroid เนี่ยนะครับทุกคน2ทีมเนี้ย เงียบหายไปมากนะครับทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยใน list เนี้ย Powerful Opponent มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือ Teres นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นคู่หูที่ค่อนข้างดีมากๆถ้าจะเล่น Powerful Opponent ใช่ไหมทุกคน แต่ Android เนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือมันจะมีอีกตัวนึงก็คือ MVP 17 ที่เพิ่งได้ Equipment ใหม่ไปใช่ไหมทุกคนอันนั้นก็คือตัวที่เขาเหมือนพยายาม set up มาให้อยู่กับทีมเดียวกับเซลถ้าเล่น Android แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือมันจะขาดตัวที่ 3 เสมอเลยทั้ง 2 ทีมเนี่ย Powerful Opponent กับ Android เนี่ยนะครับจะขาดเรื่องของตัวที่3นะฮะตัวที่ 3 ดีๆที่แบบใช้แล้วไม่รู้สึกขัดเกินไปไม่รู้สึกถ่วงเกินไปเนี่ยนะครับจะขาดอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยเซลเนี่ยเราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่คนจะเอาไปใช้กับทีม Future นะครับถึงแม้ว่าเซลจะไม่ได้แจก CBT ให้ใครแต่เซลก็ติดแท็ก Future นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเล่นกับ Future ก็คือ Perfect เลยนะครับเป็นตัวละครที่ คืออาจจะไม่ต้องเล่นตรงทีมตัวเองมากนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่มันแรงของมันอยู่แล้วเนาะนะฮะไม่จำเป็นจะต้องสนใจเรื่องทีมบ้างก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับก็นี่ก็คือ tier list 10 อันดับล่าสุดนะครับในใจผม meta ต้นเดือนมีนาคมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแถมให้ในเรื่องของตัวทางเลือกต่างๆนะครับแน่นอนว่า 10 อันดับนี้ไม่ใช่แค่ 10 ตัวที่จะใช้ได้ใน PVP อยู่แล้วนะครับไปดูที่ตัวทางเลือกกันบ้างนะครับเริ่มเลยนะครับตัวที่ผมคิดว่าดีมากๆแล้วผมเห็นคนใช้เยอะเนี่ยนะครับทุกคนในจุดนี้แล้วคือรู้สึกว่าค่อนข้างจะปวดพอสมควรก็คือ Goku Black Rose นะครับ แน่นอนว่าต้องย้ำอีกทีเรื่อง Ultra เนี่ยทุกคนมันต้อง 7 ดาวขึ้นไปจริงๆนะครับเพราะว่าจะดึงความสามารถของ Platinum Equipment ของโรเซ่มาได้ต้อง 7 ดาวขึ้นไปนะครับ Ultra ตัว rerun ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวละครนี้ดีมากๆนะครับทุกคนเป็นตัวที่ combo ได้ดีเป็นตัวสีเขียวใช้จัดการตัวสีฟ้าได้ดีมาก ulti ก็ยังแรงนะครับการ์ดฟ้าก็ยังแรงมีติดช็อตติดชาอีกนะครับก็เป็นตัวละครที่ยังน่ารำคาญอยู่นะครับกอเทนคูสก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่นะครับเป็นสีแดงที่โอเคเลยนะครับมีเรื่องกัน Debuff ต่างๆนะครับช่วง100วิแรกก็ยังเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเล่นกับทีมไฮบริดก็ยังน่ารำคาญอยู่นะครับต่อมาก็จะเป็น Ultimate Gohan ผมก็เริ่มเห็นมีคนกลับมาใช้กันแล้วนะครับทุกคนคือ ด้วยความว่าตัวสีเหลืองมันเริ่มลดน้อยลงเนี่ยนะครับคือ Ultimate Gohan อ่ะมันไม่เคยอ่อนลงหรอกนะครับทุกคนมันแค่จุดหนึ่งมันแค่ว่าตัวสีเหลืองมันเยอะเกินไปแค่นั้นแหละนะครับ โอเคไมค์ก็ยังเป็นตัวละครที่โอเคอยู่นะครับจุดนี้เริ่มเห็นน้อยแล้วแหละนะครับแต่ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับทรังส์เนี่ยเป็นตัวสีฟ้าที่อึดมากๆตัวหนึ่งแล้วก็แข็งแกร่งตีแรงมากๆนะครับตัวเนี้ยหลุดจาก meta มันไม่ถึงกับ top 10 หรอกทุกคนแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวละครที่เจอแล้วก็ยังปวดหัวอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะถ้าเอาไปรับมือเซลเนี่ยนะครับได้เรื่องเลยนะครับไดมาโกคูยังเป็นตัวที่ดีมากๆจุดนี้อาจจะถอยไปบ้างนะครับเพราะว่านั่นแหละ damage มันหลุด feature ไปแล้วมันก็ไม่ได้เวอร์เหมือนก่อนหน้านี้นะครับการ์ดฟ้าล็อกศัตรูไม่ให้เปลี่ยนตัวมันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะจัดการใครได้แล้วนะครับทามากามิก็ยังเป็นตัวที่ดีถ้าเล่นคู่กันเนาะถ้าเล่นคู่กับ ไดมาโกคูเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี IT Goku ทุกคนอ่ะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคือ IT Goku เนี่ยไม่ติด top 10 แล้วทุกคนถามว่าเพราะอะไรคือถามว่าเป็นตัวละครที่ไม่ดีไหมคือไม่ใช่นะครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าจุดเด่นของตัวละครนี้จริงๆอ่ะมันมีแค่การผลิตการ์ดเขียวแหละนะครับทุกคนคือเรื่องของ ศักยภาพในการ combo ก็ต่ำนะครับ combo ได้ไม่ยาวมากนะครับ damage ก็ไม่แรงนะครับแล้วก็เป็นสีม่วงที่แพ้ทางตัวสีเหลืองมากๆนะครับเอาตัวรอดไม่ได้เรื่องเลยนะครับตัวที่เปราะมากๆคือมันเป็นตัวที่เน้นเรื่องการเพิ่มเกจหลบไงทุกคนคือเขาก็จะออกแบบมาไม่ให้มันถึกเกินไปอย่างเงี้ยและกลายเป็นว่ามันเปราะเกินไปทุกคนและการเพิ่มเกจหลบมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยดูเป็นตัวกิมมิคมากกว่านะครับเพื่อเติมการ์ดเขียวใช้การ์ดเขียว VE เพื่อเริ่ม combo ศัตรู แล้วแบบอาจจะ support ทีมหน่อยๆนะครับมี buff เวลาตายมีการเกจเต็มแล้วแจกการ์ดเพื่อนเวลาเพื่อนเปลี่ยนเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ ออกแนว sup ทีมมากกว่านะครับมี ulti ล็อกศัตรูไม่ให้เปลี่ยนก็จริงแต่ว่าค่อนข้างเบามากทุกคนเป็นตัวสีม่วงที่คือต่อให้ล็อกตัวสีเขียวอย่าง VB เนี่ยก็ไม่ได้จัดการได้เพราะ VB มันก็มี heal อีกนะครับ Super Saiyan 3 โกคูนี่ก็ถึกมากๆนะครับก็ ผมว่าเป็นตัวละครที่ เป็นแค่ตัวทางเลือกนะครับจุดนี้ไม่ถึง top 10 ละในใจผมนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น MVP หมายเลข 17 นะครับก็เป็นตัวละครที่เนื่องจากได้ Equipment ใหม่มาเนี่ยนะครับทุกคนมันยังเป็นตัว support ที่ยังไงก็แสบนะทุกคนนะไอเรื่องการเกตหลบเติมได้เนี่ยทุกคนหลังหลบไปแล้วก็เติมเข้ามาเกือบเต็มแล้วใช่ไหมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เหมือนมีหลบ 2 ครั้งอะนะครับออกแบบมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ sup ทีมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด Rising Rush แรงขึ้นนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับจุดนี้ก็กลับมาใน meta ได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะไปเล่นทีม Android คู่กับ Perfect Cell อย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า ใช้ได้เลยนะครับ Omega Shenron เหมือนกันนะครับก็ยังวนเวียนอยู่นะครับเล่นกับ Perfect Cell ก็ได้ Powerful Opponent เนาะนะฮะอ่ะลืมอีกตัว <laughs> เกือบลืม Fusion สมาสึโอเค Fusion สมาสึเนี่ยทุกคนไม่ติด top 10 ก็จริงแต่จริงๆผมว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับในจุดนี้เนาะก็ ดียังไงทุกคนก็คือเรื่องของการที่ถ้าดาวสูงหน่อยเนี่ยนะครับ damage เนี่ยก็ไม่เบาเลยนะครับและเรื่องการแทงเนี่ยก็ดีใช้ได้นะครับมีการตัด combo ที่ค่อนข้างดีนะครับงั้นตัวละครนี้ยังใช้ได้อยู่แน่นอนนะครับที่เหลือก็จะเป็นอ่ะหมายเลข 17 นี่ก็ยังพอใช้ได้นะครับซุปเปอร์โกจิต้าก็มีเห็นบ้างนะครับโอเคก็คงประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการจัด tier list ประจำต้นเดือนมีนาคมนะครับทุกคนก็คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ tier list ปัจจุบันของ DBL นะครับทุกคนก็หลายตัวเดี๋ยวเปลี่ยนอันดับกันเยอะกันมากนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ